นั้นยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนจะเหลืออีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน โลกนี้ไม่เหงาอีกต่อไป ต่อจากนี้ฉันมีเธอ
ขอบคุณดาวทุกดวงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เป็นโชว์ที่ค่อนข้างจะตื่นเต้น
เพราะไม่มีเวลา
ตื่นเต้นเพราะว่าเต้นผิด เออนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับดวงดาวที่น่ารักจากทุกคนนะคะ ก็
ใช่ค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโชว์ที่พวกเราพยายามแล้วก็ตั้งใจจะสื่อมันออกมาให้ทุกคนได้รับชมในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ร้องตามขอบคุณแสงแฟลชนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะรอยยิ้มที่ส่งกลับมาให้พวกเราทุกๆรอยยิ้มด้วยนะคะ
หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันสำหรับวันนี้นะคะ
มีความสุข
อะไรที่ผิดพลาดไปก็ขอให้ happy
ขออภัย ก็ผิดพลาดก็ไอ happy เหมือนเดิม ค่ะก็อ่ะเดี๋ยวรอบนี้ส่งต่อให้กับคนต่อไป อันไหนขอเสียงอ่ะ เอ ฟซี Queen หน่อยเร็ว
ควีนเบส
Queen อุ้ม